เสี่ยหนูอนุทินนายกสายคอนเทนต์เล่นโชว์จนได้เรื่องเผยหลุดไตหวังฮุบเงินกสทช.
แลก
ปกป้องประธานบอร์ดไร้คุณสมบัติบาทบาทสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ
ส
King-โพธิ์แดงทุกทุกท่านเรื่องราวที่จะเล่าในวันนี้มันมีที่มาจากความเป็นนักการเมืองสายคอนเทนต์เน้นสร้างภาพของเสี่ยหนูอนุทินล้วนๆเลยพี่น้องชอบโพสต์เฟซไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางกินข้าวแกงริมทางไปลวกก๋วยเตี๋ยวบ้างไปผัดข้าวเองบ้างแล้วมันก็พลาดขึ้นมาจนได้โพสต์ที่เสี่ยหนูโชว์ภาพว่าสามารถดิวกับมือกฎหมายระดับประเทศอย่างนายบวรศักดิ์อุวรรณโณเข้ามาร่วมเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายในคณะรัฐมนตรีหนูผีได้สำเร็จแถมยังโชว์เหนือด้วยการแฮชแท็กว่า
มัน ไป แล้ว จาก เขา ใน เปิดเผยโปร่งใสตรงไปตรงมา
เพื่อหวังจะสร้างภาพให้ตัวเองดูโปร่งใสแต่ปรากฏว่ามันดันมีคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปอยู่ในภาพด้วยสิแม้จะนั่งหันหลังแต่คนในวงการโทรคมนาคมเขารู้กันหมดเลยว่าคือนายแพทย์สรณะประธานบอร์ดกสทช.อ้าวเฮ้ยกสทช.ผลประโยชน์มากมายหลายหมื่นล้านโผล่ในวงสนทนานี้ได้ยังไงกันละวะแม่ที่มาที่ไปก็มาจากนายบวรศักดิ์รองนายกฝ่ายกฎหมายมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของบอร์ดกสทช.
แต่ แม้ ปะ ไป จึง
ถือโอกาสหนีบนายแพทย์สรณะมาพึ่งพาว่าที่นายกใหม่ไปด้วยฟังแค่นี้พวกเราก็น่าจะเดาออกแล้วล่ะว่าแม่มต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน
แอบมาคุยดีลลับในที่ลับกันแบบนี้
แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆจ้าพี่น้องแต่ต้องเท้าความกันสักเล็กน้อยก่อนว่านายแพทย์สรณะคนนี้เป็นหมอรักษาโรคหัวใจที่โรงพยาบาลรามามาทั้งชีวิตแต่คนไข้ของหมอมันดันเป็นลุงบ้านป่าลอยต่อหมอจึงได้ขึ้นมาเป็นประธานบอร์ดกสทช.นั่งกุมอำนาจและผลประโยชน์มหาศาลของธุรกิจการสื่อสารและโทรคมนาคมในประเทศไทย
ไอ้เชี่ยเอ๋ย
มาได้ยังไงวะเนี่ยฮะหมอหัวใจมากำกับดูแลโทรคมนาคมซึ่งนี่ก็ถือเป็นความเลวร้ายของระบอบอำนาจเก่าของลุงบ้านป่าตั้งเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์กันชัดๆแต่ที่แย่กว่านั้นก็คือจากที่ได้เป็นประธานบอร์ดกสทช.แล้วมีการตรวจสอบว่านายแพทย์สรณะขาดคุณสมบัติเพราะยังรับเงินเดือนจากต้นสังกัดเก่ามหาลัยมหิดลแถมยังถือหุ้นในบริษัทขายยาและรับส่วนแบ่งรายได้อีกด้วยอ้าวไอ้เฮ่เงินเดือนประธานกสทช.นี่เกือบล้านเลยนะเว้ยมากกว่าเงินเดือนนายกซะอีกแล้วหลักฐานพวกนี้ไปปรากฏในแบบแสดงภาษีของไอ้หมอหานนี่ไงมันเลยโดนใครต่อใครร้องเรียนแต่ก็ไม่มีใครเอามันลงมาจากตำแหน่งได้
มันบอกว่ามีลิฟต์อย่างเดียวที่เอามันลง
เพราะตอนนั้นลุงบ้านป่ายังมีอำนาจอยู่ไงพี่น้องจนกระทั่งมาถึงนายกอุ้งอิงมันก็แอบไปพบนายกอุ้งอิงและหมอมิงพรหมินทร์เพื่อดิวลับมิให้ใครต่อใครเดินเรื่องเอามันลงมาจากตำแหน่งแม่มอยู่รอดมาได้จนทุกวันนี้แล้วก็ให้ว่าที่รองนายกบวรสาไปหารือดิวลับปกป้องตำแหน่งประธานกสทช.ของมันกับนายกคนใหม่แต่เสี่ยหนูนายกสายคอนเทนต์จอมสร้างภาพโชว์เหนือของเราดันไปเอารูปที่มีนายแพทย์หัวใจนั่งอยู่มาโพสต์โชว์ไว้ไงฮะดันไปเอารูปที่มีนายแพทย์หัวใจนั่งอยู่มาโพสต์โชว์ไว้ไงแล้วแม่มก็ดันสอบรับกับตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลหนูผีซะด้วยเพราะเดิมที่มีชื่อนายชัยชนกลูกชายเสี่ยเนไปนั่งกระทรวงคมนาคม
แม่มจะเอาคนบุกรุกที่รถไฟ ไปคุมการรถไฟนะนั่นน่ะ
แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนให้นายชัยชนกไปนั่งคุมกระทรวงดิจิทัลซึ่งสำนักงานกสทชของประธานบอร์ดหมอหัวใจมันก็อยู่ในสังกัดกระทรวงนายชัยชนกแม่มโคตรบังเอิญจริงๆเลยเชียวไอ้สลัดเอ๋ยพวกเราลองจินตนาการกันเล่นๆดูก็ได้ว่าประธานบอร์ดที่ขาดคุณสมบัติและควรถูกถอดถอนจากตำแหน่งได้เอาอะไรไปล่อให้นักการเมืองช่วยปิดบาดแผลเอาไว้เพราะกสทชมีผลประโยชน์มากมายมหาศาลทั้งรายได้จากการประมูลคลื่นความถี่หลายหมื่นล้านบาทแถมยังมีงบประมาณจากภาษีประชาชนอีกปีละ แปดถึงเก้าพัน ล้านบาทและยังมีเงินจากกองทุนยูโซอีกหลายหมื่นล้านบาท
ซึ่งไอ้เงินกองทุนยูโซเนี่ย
มีไว้ให้กสทชใช้ในการบริหารโทรคมนาคมเช่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ทั่วถึงให้ครอบคลุมประชาชนผู้มีรายได้น้อยผู้พิการผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสในสังคมและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลแต่ความเป็นจริงแล้วหากฝ่ายการเมืองผู้มีอำนาจเข้ามาถลุงใช้เงินกองทุนก็สามารถทำได้ด้วยด้วยการไซฟอนเงินเล่นแร่แปรธาตุเงินกสทชไปใช้ได้อยู่ดีไม่แน่ว่าตอนนี้อาจจะเห็นกสทชสนับสนุนเงินจัดแข่งและถ่ายทอดสดโมโต จี พี ที่บุรีรัมย์ก็ได้แม่มเอ้ยยังไม่ทันจะเริ่มก็เหิมเกิมทุจริตกันขนาดนี้แล้วระยะเวลาสี่เดือนหกเดือนอาจจะทำงานได้ไม่กี่อย่างแต่รับรองเลยว่า
สี่เดือนหกเดือน
แม่มจะแดกล้างแดกผลาญกันจนป่นปีปีจนป่นแน่นอนจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ King-โพธิ์แดงกันด้วยนะจ๊ะ